ครับนี่คือคนสำคัญเลยที่ได้มาร่วมโชว์กับเราในวันนี้นะครับน้องมาโปรดรับบทเป็นอะไรลูก
รับบทเป็นอองตวนครับ
อองตวนเป็นคนยังไงลูกในเรื่อง
อองตวนก็จะเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่าเวลาทำอะไรแล้วทำไม่ได้
อ๋อหงุดหงิด
พอทำไม่ได้คราวเนี้ยก็จะแบบ ซึ่งพระเอก ในเรื่องเนี่ย
ครับ
เป็นคน
อย่าเล่าเยอะนะลูกนะอย่าเพิ่งเล่าเยอะนะลูกเอาพอเล่าได้นะลูก
อารมณ์ร้อนนะ
เออ
อองตวนอ่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยรู้อะไรเยอะ ก็เลยทำให้พระเอก โกรธโกรธมาก
อ๋อโกรธอองตวนด้วยลูก
โกรธมาก
อืม
แต่อันสุดท้ายก็จะ
อย่าเพิ่งเล่าสุดท้ายลูกใจเย็นๆลูกอีกนิดเดียวเอง
ใจพี่หล่นไป
โอ้ยข้ามไม่ได้ลูกครับเดี๋ยวมัน fast ไปลูกเป็นยังไงบ้างได้ดูหนังได้ดูตัวเองในจอหนังใหญ่ๆแล้วเนาะรู้สึกไงบ้างน้องมาโปรดครับ
โอ้ ตอนแรกก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลย ตอนนี้รู้สึกว่าทำอะไรหลายๆอย่างร่วมกันก็ รู้สึกดีอะ
รู้สึกดีนะโอ้โหพี่ก็ลุ้นมารู้สึกอยากกลับบ้านเลยยังนะลูกนะยัง happy มีความสุขอยู่นะลูก และนี่ก็คือโชว์เปิดตัวของเราในวันนี้นะครับเดี๋ยวขอเสียงปรบมือให้กับคุณตั้มแบดบอยนะครับแล้วก็น้องมาโปรดครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณครับส่วนเต๋อเดี๋ยวอยู่กับเราสักครู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมาพูดคุยกันสักเล็กน้อยครับคือภาพยนตร์เรื่องนี้ตั้งแต่เห็นหน้าหนังแล้วก็จะเห็นว่ามันมี2 keyword สำคัญก็คือ1คือ Fast แล้วก็ Feel Love นะครับซึ่งถ้าพูดถึง Fast ก่อนเนี่ยก็ต้องพูดถึงทีมเก่าทีมที่เป็นฝ่าย support เป็นทีมเพื่อนของพระเอกนะครับเป็นทีมที่คอยสนับสนุนให้เกาเนี่ยมุ่งสู่ความเป็นเจ้าแห่งความเร็วนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขอเสียงปรบมือต้อนรับทีมเขาเลยดีกว่านะครับคุณ Nat Kitcharit ครับโปเต้อนุสรานะครับพี่ไก่กนกวรรณและปริมมี่วิภาวีครับ เชิญครับ นี่คือทีม Fast ก่อนนะค เชิญครับเชิญครับ สวัสดีครับต้อนรับทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่คือทีม Fast ครับทีมพระเอกนะเอาง่ายๆนะครับ มา เริ่มต้นถามพี่เต๋อก่อนดีกว่าครับผู้กำกับของเรานะครับหนังเรื่องนี้ครับพี่เต๋อครับ หลายคนรับรู้ว่าเป็นหนังที่เร็วที่สุดของพี่เต๋อตั้งแต่เคยทำมาเล่าให้ฟังหน่อยครับมันเร็วยังไงครับ
คือจริงๆหนังก็คือ เราเล่นหนังเรื่องนี้มันเป็นแชมป์ชีวิตครับ
ครับ
แล้วเราก็มาเล่าถึงว่า ชายที่แต่งงานวัย30แล้ว
อืม
เขาก็ยังที่จะโดนแต่ว่าเขาก็ มันมีเรื่องของชีวิตที่เริ่มต้น เป็น แต่ daily life ชีวิตประจำวันนะที่มันเล่าเรื่องของ ในวันที่มันทำให้ผม
ครับ
รู้สึกว่า เร็วแล้วก็ยัง ทุกอย่าง
มาที่พระเอกของเราฮะคุณนัทนะถือว่าหมดเก่าเหมือนกันครับ ตั้งแต่วันที่มา cast บทเนี่ยคือต้องซ้อมแน่นอนมันต้องซ้อมไปใส่นะเพราะเราเป็นระดับแชมป์ใช้เวลากับมันมากแค่ไหนครับ
จริงๆช่วงเตรียมตัวมีเวลาเตรียมตัวรวมเวิร์กช็อปรวมอะไรเงี้ยประมาณ4 เดือน ก็เลย เนี่ยครับเอาเท่าที่มีก็พยายามทำแล้วก็ตอนนั้นมีน้องที่เป็นนักกีฬาจริงๆมาช่วยเหมือนวาง routine ให้แล้วก็แบบ เออ คือเหมือนมันต้องหา balance ระหว่างกล้ามเนื้อตัวเองอะไรเงี้ยเพราะว่าเหมือนเล่นไปนิดนึงอะมือมันจะสั่นเพราะว่าเราไม่ได้เล่นตั้งแต่เด็ก
อ๋อนี่คือปัญหาที่เจอจริงๆมือมันสั่น
มัน ใช่ครับใช่มือสั่นอย่างนี้เลย
4 เดือน
ครับ
วันนี้ได้เห็นตัวเองในจอภาพยนตร์แล้วรู้สึกไงบ้างครับนัทครับ
รู้สึกไม่ค่อยดี
<laughs> เมื่อกี้นัทอยู่หลังเวทีบอกผมพูดได้จริงๆใช่ไหมครับว่ารู้สึกอย่างไร ยังไงฮะเกิดอะไรขึ้น
คือหมายถึงว่า ดูภาพรวมภาพยนตร์สนุกนะครับแล้วก็แบบทุกตัวละครที่เราเห็นเนี่ยแต่แบบ พอมันเป็นตัวเอง
ชอบดูตัวเองจับผิดตัวเอง
ใช่ครับผมก็จะแบบ
ตรงนี้น่าจะเล่นแบบนี้ตรงนี้น่าจะ
ทำไม ใช่ทำไมได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ย
อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับที่นักแสดงส่วนใหญ่ก็จะจ้องตัวเองในจออยู่แล้วนะครับ มาที่แม่บ้านของเราบ้างครับโปเต้ครับ โปเต้ถือว่าเป็น มนุษย์มีมคนล่าสุดไปเรียบร้อยแล้วนะครับกับภาพจำยกเครื่องซักผ้าของเขาวันนี้หลายคนอยากรู้ว่าอันนั้นยกจริงหรือเกิดอะไรขึ้นในกองถ่ายฮะ
ตอนนั้นก็ยกจริงอะค่ะ
ลุก
แต่ไอเครื่องนั้นอะมัน เอาข้างใน
ไส้ออก
ใช่ใช่ใช่
ซึ่งมันยังพอมีน้ำหนักแหละ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ซึ่งหนูก็ไม่ออกกำลังกายเลย
คือเป็นคนที่ไม่เอาอยู่แล้วเรื่องสปอร์ต
ใช่
อะไรไม่เอาอยู่แล้วกล้ามเนื้อมันไม่ค่อยฟ้องอยู่แล้วครับ
ถูกค่ะ มันก็เลยทำให้ยกนี่ยากนิดนึง
เป็นไง ยอกอะไรบ้างฮะลูก
เออวันนั้นขาสั่น
โอ้
ปวดขา
คือรับบทหนักทุกคนนะฮะนักแสดงเรื่องนี้นะครับ แต่ว่าสุดท้ายเป็นภาพจำแล้วก็คนเอาไปเล่นเป็นมีมเยอะมาก ซึ่งเราอนุญาตตรงนี้เต็มที่นะฮะ โอเคจัดไปเต็มที่ครับ มาที่พริมมี่บ้างนะครับเป็นปอ คนนี้เนี่ย จะแตกต่างจากเพื่อนๆนักแสดงท่านอื่นนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยทุกคนจะต้องปรับ speed การเล่นของตัวเองให้เร็วขึ้น แต่สำหรับพริมมี่ต้องโดนลดให้ช้าลง เกิดอะไรขึ้นวันนี้อยากจะพูดคุยแบบ speed ปกติเหมือนกัน เหรอ
หลายหลายเทคแล้วบอกว่าช้าลงนิดนึงฟังไม่ทัน
จริงๆเร็วน่าจะดีกว่านะแต่ว่าที่ต้องดึงให้ส่วนเต๋อกับนัทเดี๋ยวยังอยู่กับเราสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละครับทีม Fast ผ่านไปแล้วครับ ช่วงเวลาสำคัญครับไปไฟมาลูกนะอันไหนไม่เปิดเปิดเลยครับ ต่อไปจะเป็น part ของ Feel Love บ้างนะครับ นอกเหนือจากความ comedy แล้วก็ action แล้วครับ ยังมี part ของความรักที่จะทำให้ทุกคนได้อินกับหนังด้วยนะครับ ตอนนี้ อยู่ไหมฮะ เสียบพร้อมแล้วนะครับ ไฟเฟยมาให้เต็มที่เลยนะครับ ขอเสียงปรบมือต้อนรับนางเอกของเราครับ ญาญ่า อุรัสยา นี่คือนางเอกของเรานะครับ ในบทบาทของเจครับ ปรบมือ เดี๋ยวเชิญนั่งนะครับ เป็นอีกครั้งหนึ่งกับการร่วมงานนะครับกับ GDH สำหรับน้องญาญ่านะครับ ในบทบาทของเจ เป็นไงบ้างทำไมถึงตัดสินใจรับเรื่องนี้ และไม่กลัวพี่เต๋อเหรอ
อย่าอย่าอย่า
จริงๆเป็นแฟนคลับพี่เต๋อค่ะ
จริงไหม
ชอบหนังพี่เต๋อแล้วก็อันนี้พูดจากใจจริงๆเลยนะคะ
<laughs> ย้ำนะครับ
<laughs> ตอนที่ไปคุยกับพี่เต๋อแล้วคุยกับพี่เต๋อจริงๆค่ะก็รู้สึกว่า like wow แบบผู้ชายคนนี้มี passion และความรักในงานสูงมากๆค่ะก็เลยแบบคุยกับแม่แล้วก็คุยกับทุกคนว่าแบบว่าถ้าได้เล่นกับพี่เต๋อจะต้องเป็นอะไรที่แบบเป็นประสบการณ์ที่ดีมาก
ตื่นเต้นอยู่แล้ว
ถึงแม้ว่าจะมีคนบอกว่าพี่เต๋อดุมากนะคะ
จริงป่ะมีคนขู่มาด้วยนะผมเองยังไม่เคยร่วมงานกับพี่เต๋อเหมือนกัน
แต่จริงๆพี่เต๋อใจดีมากๆใช่ไหมคะ
ดุไหม
ก็ แล้วแต่อารมณ์ครับ
อยากเห็นเต๋อดุดุเหมือนกันนะดูทรงแล้ว
ใจดีค่ะ
ใจดีครับใจดี
เต๋อครับเรื่องนี้ทำไมถ่ายไปถ่ายมาถึงตัดสินใจให้ญาญ่าพูดภาษาอังกฤษครับ ซึ่งกลายเป็นเรื่องดีเพราะญาญ่าตอนนี้รัวเลย
จริงๆคือเราเริ่มจากเวิร์กช็อปแล้วก็พอเราทำไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนได้ผมไม่เคยเจอเขาในเหมือนกันเราก็ไม่ได้เจอกันแล้วก็ค่อยๆรู้จักกันมากขึ้นแล้วผมรู้สึกว่า
ครับ
เวลาพูดอังกฤษแล้วมันแบบ มันมีบางอย่าง <laughs> รู้สึกว่ามัน dynamic อะไรเงี้ยก็เลยลองให้
อ่า
test ดูว่าอ่ะ เราเทศกิจยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็น่าสนใจนะเออจริง character นี้ เออ
อืม
ชัดเจนได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบอ่ะลองเรื่องนี้เป็นแบบนี้ดู
โอ้โหเกิดขึ้นตั้งแต่เวิร์กช็อปแล้วสุดท้ายก็ develop มันหน้ากองในสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับญาญ่าเองก็ได้เจอกับฉากแอคชั่นที่ถือว่าน่าจะจำไปตลอดชีวิตเลยแล้วก็ เอาญาญ่าไม่น่าจะยอมเจอกับคู่ปรับคนนี้ แต่เพื่อพี่เต๋อเต็มที่นั่นก็คือจิ้งจกนั่นเองใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
เกิดอะไรขึ้นนะ รู้มาก่อนตั้งแต่ในบทไหมว่าจะต้องเจอกับจิ้งจกแน่ๆอะไรยังไง
เห็นค่ะเห็นค่ะ ก็ถ้าเป็นคนอื่นหนูจะไม่ยอมแต่ว่าเป็นพี่เต๋อก็เลย
เห็นพี่เต๋อยืนซีโคอยู่
เล่นได้ แล้วแบบ คือจิ้งจกมัน
จิ้งจกจริงเลย
เป็นอะไรก็ไม่รู้อ่ะหนูขึ้นไปอยู่บนโต๊ะแล้วมันก็ไต่ขึ้นโต๊ะด้วยอ่ะ
มันรู้ ว่าญาญ่าอยู่ตรงไหนใช่ไหมเออ
อยู่ในหนัง
แต่
อยู่ในหนังอาจจะคิดว่า CG นะแต่จริงๆแล้วคือปล่อยจริง
นี่คือจิ้งจกฝึกนะฮะใช่ไหมฮะที่เขาฝึกมา
จริง
ไม่ชอบ
จริงดีมาก
มีประสบการณ์ไม่ดีกับจิ้งจกค่ะ
สุดท้ายใช้เวลาถ่ายทำซีนนี้อยู่นาน
นาน แล้วแบบเหงื่อแตกแบบรักแร้เปียกแบบตื่นเต้นมากๆแต่ว่าก็โอเคค่ะ
ครับ สุดท้ายผ่านไปได้เนาะเรื่องนี้เป็นครั้งแรกที่ทั้งสองได้ร่วมงานกันนะกับญาญ่า
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างฮะญาญ่าพูดถึงพระเอกของเราหน่อยฮะ
ครับ
นัทเก่งมากๆอือหือนัทแบบเป็นนักแสดงคนหนึ่งที่ใจดีในตอนที่ถ่ายทำเพราะว่าตอนที่เขาหน้ายากหรือว่าแบบไม่มีเขาอยู่ในฉากมันไม่ได้เสียเขาเล่นให้เต็มร้อยมากๆซึ่งมันเป็นสิ่งที่ช่วยย่าได้เยอะมากๆแล้ว
อืม อืม ครับ
nature ของเขาค่อนข้าง <laughs> nature ของเขามีความกวนสูงมากก็เลยแบบ
อ๋อ ครับ มันเลยมัน
เหมาะกับตัวละครสุดๆไปเลยอือหือ
อืมโอ้จริงๆไม่มีเราก็ยังมามีส่งบทให้กับน้องด้วยใช่ไหมฮะ
ครับกลัวพี่ยาไม่คุยด้วยคิวต่อไป อ๋อ
คุณย่าจบนะ
คุณย่าคุณย่า
คุณย่า
คุณย่า
พระเอกครับคุณเกาพูดถึงน้องเจหน่อยฮะ
ครับสมมุติว่าคุณย่าไม่ได้อยู่ตรงเนี้ย
สมมุตินะฮะ
หมายถึงว่าผม หมายถึงว่าเราเห็นงานของคุณย่ามาตลอดแล้ว
คุณย่า
ของย่ามาตลอดแล้ว <laughs> เหมือนเราก็จะรู้อยู่แล้วว่าแบบมาตรฐานประมาณไหนอันนั้นมันเป็นความกดดันในตัวเองมากกว่าว่าแบบ ทำยังไงให้ไปอยู่ในกลุ่มนั้นได้บ้างอะไรประมาณนี้อันนั้นคือตอนแรกที่คิดแต่ว่า
ครับ
มันมีความชิลบางอย่างที่คุณย่าให้ตั้งแต่ที่ย่าให้ตั้งแต่ เวิร์กช็อปครั้งแรกเลย
อ่า
เหมือนเจอกันครั้งแรกผมเลือดกำเดาไหล ใช่
เปิดตัวด้วยกันเรื่องดาวไหล
โอ้วันนั้นผมแบบแอคมากครับ
ฮะ เราทรงเรามาอยู่แล้วไงเจอญาญ่าด้วย
ใช่ เจอครั้งแรกด้วยต้องสร้างความประทับใจ
ใช่ ใช่พระเอกด้วย เราก็ดึงทรงอยู่
เรื่องเอาดาวทะลักคา
เกิดอะไรขึ้นมัน
เหมือนวันนั้นเป็นครั้งแรกๆที่เราเพิ่งรู้จักกับการตกเค้กด้วยตัวเอง
อ๋อเราแหย่งลึกไปหน่อยนะ
เลยป้าย แล้วติดปลายตุ๊กตานิดนึง
ถือว่าเปิดตัวไม่ค่อยสวยเรื่องดาวไหล
ใช่แต่ก็ ย่าเนี่ยก็ เอาทิชชู่มาคอยหยอดให้แม็กตลอด
อ๋อเหรอ
ครับ
สุดท้ายก็มันก็ ราบรื่นกว่าที่คิดเยอะ
ครับผม
ใช่ไหมครับถามผู้กำกับบ้างครับโหมด Feel Love ในเรื่องนี้มันจะต่างจากความโรแมนติกใน part ในหนังเรื่องอื่นๆของพี่เต๋อที่ผ่านมาครับ
จริงๆมันต่างมากๆนะเพราะว่าเรื่องอื่นที่ผ่านมาจะเป็นวัยที่เป็นเด็ก แต่รอบนี้คือแบบ30บวก
อืม
ความรักใน30บวกมันสำหรับผมมันซับซ้อนมากๆแล้วมันมีเงื่อนไขในชีวิตอื่นๆอีกมากมายที่จะแบบ สั่นคลอนอะไรแบบเนี้ย
อืม
เราก็เลยรู้สึกว่ายังไม่มีใครเล่ารักจริงจังเท่าไหร่
ครับ
ก็เลยรู้สึกว่าเอามาเล่าในหนังเรื่องนี้เลย
อืม
ซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่แบบ คนที่อยู่ในวัยนั้นหรือว่าจริงๆน้องๆผมก็ connect ได้นะ
อืม
น่าจะแบบดูแล้วสนุก
ครับ
อาจจะเคยเกิดขึ้นกับในชีวิตไปแล้วด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
ก็เลยรู้สึกเป็นจุดที่แตกต่างจากเรื่องอื่น
และถ้าจะอธิบายถึงความ Feel Love ให้ชัดเจนอีกนะครับแน่นอนต้องชมมิวสิกวิดีโอตัวนี้ครับเป็นภาพในหนังนะครับที่จะมาพร้อมกับเพลงบ้านของหัวใจครับโดยคุณนาเดียสุทธิกุลพานิชนะครับ คิดถึงโดโจเลยนะครับไปรับชมมิวสิกวิดีโอด้วยกันเลยครับเพลงนี้ครับ
เจ เราพยายามแล้วอะ เราขอโทษนะวัน เราแม่งทำไม่ได้จริง
โอ้โหทั้งเพลงและภาพซึ้งจริงๆนะขอเสียงปรบมืออีกสักครั้งหนึ่งนะครับเดี๋ยวเชิญตรงกลางนิดนึงนะครับจริงๆเป็นช่วงที่ผมหนักใจที่สุดแล้วกับการยืนฟังเพลงนี้เพราะว่านี่คือเพลงที่ผมชอบที่สุดในชีวิตแล้วแล้วก็
เพลงงานแต่งพี่ใช่ไหม
ใช่ผมต้องฮึบมากๆที่น้ำตาจะไม่คลอออกมานะฮะ สวยงามทุกอย่างสวยงามมากแล้วนี่ก็คือ part Feel Love ที่เต๋อตั้งใจที่จะใส่ไว้ในภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับสุดท้ายเดี๋ยวอยากให้ ญาญ่านะแล้วก็เต๋อนะครับได้ฝากถึงภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอครับเดี๋ยวเริ่มที่ญาญ่าก่อนครับ ทำไมอ่ะอยากให้นัทก่อนเหรอตกลงกันเองนะ
เอาทำไมเป็นพี่คนแรก
ไม่รู้แล้วนะ
ก็จริงๆก็ฝากหนังเรื่องนี้แล้วกัน
ครับ
Fast and Feel Love ครับเป็นหนังที่ผมคิดว่าน่าจะ
ครับ
relate กับคนความรักของเราคนเรา สำหรับสื่อมวลชนผมว่าความหมายที่แบบซับซ้อนขึ้นค่อนข้างที่แบบว่ามันแปลงอย่างอิงมาที่แล้วก็อิงฟ้า
ครับผม มาที่นะครับ
ครับก็จริงๆเหมือน2-3 ปีมาเนี้ยผมว่าภาพยนตร์ไทยกลับมามีสีสันอีกครั้งหนึ่งก็อยากให้ Fast and Feel Love เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่มาดูกันแล้วกันครับแล้วดูแล้วรู้สึกยังไงก็มาคุยกัน ขอบคุณครับ
ครับผมมาคุยกันนะฮะคุยกันต่อหน้านะฮะคุยกันต่อหน้า yaya ลูก
ค่ะก็ขอฝากด้วยนะคะสำหรับ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอค่ะเป็นหนังที่แบบมันมีหลายอารมณ์มากเลยค่ะคือตอนที่เราถ่ายทำมันก็ค่อนข้างแบบเติมเต็มหัวใจค่ะแต่ยิ่งตอนที่ได้ดูโอ้โหมันหลายอารมณ์เหลือเกินทั้งแอคชั่นทั้งความรัก พูดมากไม่ได้เดี๋ยว spoil ค่ะแต่ว่าถ้าได้ดูก็รู้สึกว่าทุกคนน่าจะได้อะไรกลับมากันเยอะค่ะก็ฝากด้วยค่ะ
สบาย และนี่ก็คือทีมนักแสดงนะครับแล้วก็ผู้กำกับขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งนะครับ Fast and Feel Love เร็วโหดเหมือนโกรธเธอครับฉายแล้ววันนี้ในโรงภาพยนตร์นะครับยังไงขอฝากพี่ๆสื่อมวลชนแล้วก็คุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับตอนนี้เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพร่วมกันดีกว่านะครับ เดี๋ยวจะประกาศชื่อนะครับ ผู้มีเกียรติทุกท่านที่จะขึ้นมาถ่ายรูปร่วมกันนะครับช็อตแรกครับขอเชิญพี่เก้งครับจิระเมรุกุลนะครับ Head Producer บริษัท GDH 559 จำกัดครับขอเชิญคุณศักดิ์สิทธิ์ฟุ้งเฟื่องชเวงครับผู้อำนวยการฝ่ายอาวุโสฝ่ายงานกลยุทธ์แบรนด์องค์กรบมจ. AP Thailand ครับ